สวัสดีครับ คุยก่อน RAID ครับผม
เอ๊
นะฮะเป็นคุยก่อน RAID ที่กูไม่เห็น จอนะครับผมเพราะว่าระบบเครื่องกูมันกากนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
ว่า
Skype มันแบบ มันโหลดช้าไม่รู้เป็นที่เน็ตหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะแต่ใดๆคือคุณ นะฮะพี่โขขอบคุณพี่โขงนะฮะที่บอกว่าอะไรนะเอาความมองโค้นมาฝากเหรอฮะ
เอาความมองค้อนมาฝาก
ความมองโค้นเหรอฮะ
เฉยเลย
แหม
เฉยเลยนะฮะ
สงสัยจะติดใจกับ <laughs> ฉุกจิงเยี่ยมวันนั้น นะฮะ
มองค้อนนะฮะมองกันไกล
เอาตามพิธีกรเรางงเลย <laughs> นะ
นะฮะอ่ะ นะก็ขอบคุณสำหรับการ RAID มาด้วย4คนนะครับผม
ขอบคุณนะฮะ
ก็ ระหว่างนี้ระหว่างเรารอเจพัท นะครับไลฟ์นะครับเราก็จะ
ฮะ
มาชวนคุยกันไปก่อนเนาะระหว่างรอนะฮะเพราะว่าตอนนี้คุณวินนะครับกำลังขับรถเข้าบ้านนะครับก็คือกลับจากเพชรบุรีมากรุงเทพ
อ่า
นะซึ่งน่าจะไม่นานมาก
อ่า
ไม่นานมากไม่นานมาก นะครับผมประมาณ 15 นาทีก็น่าจะถึง
อืม ฮะ
นะ คือณ 7:31 ก็คือทุ่ม 37เนี่ยคือแถวคูบอลละ เท่าที่ดูก็คือจะเป็นโซนไอ้นี่แหละกำลังน่าจะอยู่ถนนที่เป็นคูบอลที่เป็นโซนเลียบคลอง2อีกไม่นาน
อ่า อ่าก็ใกล้ถึงแล้วล่ะนะฮะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้แบบใกล้มากๆแล้ว
ครับผมอ่ะงั้นคุณเมฆฝากไลฟ์นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวครับขออนุญาตนะครับ
ได้ครับ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะฮะยังไงผมก็ไอ้นี่ได้แน่นอนเพราะว่า ผมเป็นแอดมินแล้วผมสามารถปล่อย RAID ได้ ถ้าได้ปะวะ ไม่ได้นะครับผมว่านึกว่ายศกูจะใหญ่พอนะฮะผมแย่จังนะฮะ โอเค ระหว่างนี้ชวนมาดูชวนคุยกันก่อนได้นะครับเรามี จริงๆเดี๋ยวผมจะต้องไปคุยรายการตัวของลพันธ์ท้าดวลอีกกับ พิธีกรวันนี้นะครับต้องบีบหน่อย ซึ่งพิธีกรผมรอละเดี๋ยวผมไป ใน Discord แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับพี่ศีล ตอนเนี้ยคืออยากจะบีบให้อยู่นะพี่แต่ว่าตอนนี้ติดคุยก่อน RAID อยู่ ตอนนั้นสบายสบายนะฮะคนดูไม่ได้ยินเสียงคุณหรอกเพราะว่าผมคุยผ่าน Discord เฉยๆไม่ใช่ของโฟนะฮะ แม่เสียดายนะครับไม่ได้บีบรายการโชว์นะครับผมแย่แย่แย่นะฮะ ไม่ได้ด้วยผู้เล่นอยู่ในนี้นะฮะ เดี๋ยวโป๊ะนะฮะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมไปอยู่กับคนดูก่อน โอเคกลับมาต่อนะฮะไหนดูซิมีใครอยู่บ้างมีคุณ Fourtytv มีคุณเมฆเซนซี มีคุณบิกินเนอร์นะครับมีคุณดีโอมีคุณฟุกมีคุณคาเดนอัปซิก นะครับมีคุณไนท์คุณนะคุณโนนเนาะนายดอลนะครับคุณโอคุณปาล์มคุณเพชร นะครับมีคุณ โอ้มีหลายคนเลยอ่ะ ตึ๊ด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 สลิมแล้วไง อะไร นะครับมีคุณสแตมนะครับมีคุณสุพจน์นะครับแล้วก็คนอื่นอีกมากมายนะครับผมทักทายกันมาได้นะครับนี่เรามีปุ่ม emote Fourtytv ด้วยนะ ลองกดเอามาเล่นกันได้นะฮะเหรียญเนี่ยเอามากดเล่นกันบ้างนะฮะอยากให้ปุ่ม Twitch มีอะไรดีกว่า นนอ่านว่านนนิเทศไอดอลอ๋อโอเค นนนิเทศไอดอลนะครับผมก็งงอยู่ว่าอ่านว่าอะไรวะ นะฮะ อ๋อ นิเทศไอดอลโอเค ซึ่งจริงๆเราควรจะหาอะไรทำให้คนดูดูไหม มาตั้งบ้านรอดีกว่า วันนี้เพิ่งจะเล่นไอ้นี่ไปเป็นเกม Minecraft Modpack Life in the Village 3 นะครับ เพิ่งจะเล่นไปนะฮะก็เลยเอามาอวดให้ดูดีกว่า นะฮะเดี๋ยวขอเปิดเกมก่อน คือถ้าสมมติเจนพัทมาปุ๊บก็ รับไปก่อนได้นะฮะแต่อย่าลืมอย่าเพิ่งรีบไปรอรับ250เหรียญไว้ไปเล่น วิทย์อลักกันด้วยนะฮะ ใครยังไม่กด follow นะครับผมช่วยกด follow ด้วยนะครับ เพิ่งกลับถึงดำเนินกินข้าวอยู่ครับกลับจากการเที่ยวกรุงเทพมา มีใครไปงานของ Wonder ไอ้นี่บ้าง ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะนะ แต่ของคนนั้นแหละ ที่ฟิตพอร์ตไปร่วมอ่ะเป็นไงบ้าง งานไอดอลอ่ะ Wonder Wing Event นะฮะ เป็นไงเป็นงานอีเวนท์ที่มีงานบอร์ดที่มีบอร์ดเกมด้วยเจ๋งปะล่ะ นะฮะ นะฮะ ถ้ามีจริงๆมีเรื่องชวนคุยกันมาได้นะครับผมอาจจะเป็นคนชวนไม่ค่อยเก่งคนคุยไม่ค่อยเก่งก็อย่าว่ากันงานนี้พี่เพชรเพิ่งไปมาเป็นไงบ้าง นะฮะมี demo เกม ให้ได้เล่นกันด้วยนะครับผมอ้าวเปิดซ้ำเวรแล้ว แต่ว่ามี demo เกมให้ได้เล่นด้วยอย่างเสียงชนเสียงนั่นเองเดี๋ยวคุณโฟจะเป็นพิธีกรนะฮะ ต้องเป็นตัวเปิดซ้ำก่อน โอเค ปุ๊บปุ๊บมา อันนี้ cash โอเค donate ลบไลฟ์เบอร์1เป็น2อ่ะ มา ตอนนี้เดี๋ยวรอช่องไลฟ์ขึ้นมาเนาะของเชฟพัทเอยหรือว่าของใครก็ตามนะฮะ อาจจะไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะว่าผมก็เปิดเพลงฟังไปอยู่นะฮะ เพื่อเสียง มัน ตีกันนะฮะ เอ๊ะทำไมเหมือนรับจะมาแล้ว อ๋อยัง อืม พี่รันสแครบเบิลรายการของแบบที่มีพอดแคสต์ตัวกลับมาคุมอ๋อโอเค ตอนนี้เหมือนรายการจะยุบยวบกันเลยนะครับผม มันไม่แต่คนมีแต่คิวอัดไงก็ไม่รู้ ทุกก็เพิ่งบอกว่าจะไปอัดแตกลายไอดอล นะฮะ มันคิวอัดมันตีกันหมดเลยตอนเนี้ยแน่นๆเลยนะฮะ อุ้ย ตกโลกเฉย ไม่ใช่ตกโลกไอ้นี่เฉย อ่ะมา เรามาแคสเกมกันดีกว่าทุกคน ผมไม่แชร์เสียงนะ ผมบอกก่อน เพราะว่าถ้าแชร์เสียงเดี๋ยวเสียงมันออกหมด กลัวมันออกหมดไม่ใช่หรอก ตอนนี้คือรายการยังเริ่มไม่ได้ มันไม่มีอะไรไลฟ์เลยแหละ อ่ะตอนนี้แหละเอาละฮะ ตอนนี้ทุกคนยุบยับกันมากนะฮะ กูก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะว่าสรุปรายการไหนจะได้เริ่มและจะเล่นรายการไหนยังไง ตื่นเต้นกันจริงๆครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปฆ่า skeleton ก่อนแล้วกัน ฟาร์มเวล ฟาร์มเวล เฮ้ยจริงๆน่าจะ craft อยู่แล้วเนี่ยลืมไปเลย โอเค นะ โอเค ลองดูของก่อน จึ๊บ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  นั่นตัวอะไรอ่ะ ซอมบี้ป่ะ ตอนนี้พี่วินกำลังจะเปิดลิงก์ เล่นละ เดี๋ยวก็จะเปิดไลฟ์อีกสักครู่ละ เหี้ยซอมบี้จิ๋วไม่เล่นดีกว่า ยากเกิน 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 นึกว่าซอมบี้ปกติ ถ้าซอมบี้ปกติตัวเมื่อกี้นี้เราเคยฟันไปแล้วรอบหนึ่งเกือบได้นะฮะ จริงๆมันตอนไลฟ์อ่ะ มันจะมีซอมบี้4ตัวด้วย เสียใจมาก ว่าทำไมถึงไม่ได้ เฮ้ย เออ bitch อันเมื่อกี้มันบึ้มเบื่อผม เอ้ ไม่บึ้มเบื่อผมแล้ว โอ้เอาข้ามไป ใจ เอเอก มิสเตอร์เอกแม่งชอบโผล่มาแบบใจ อ่ะขอเปิด สอง เนี่ย1 5 6เอาครบ โอเค อ่ะ ลิงก์เปิดแล้ว เพราะนั้น เดี๋ยวตอนเนี้ย กูจะส่งไปให้ดูก็ไม่ได้ เพราะว่า เราเลทไม่ได้ เรามีแอด เรามีแค่ดาบ เราไม่ได้เป็นกล้อง เราไม่ใช่คน stream อ่ะ เรา raid ให้เขาไม่ได้ นะฮะ โอเค สเกลเหรอ สเกลก็ดุเหมือนกันนะถ้าเป็นสเกล โอ้โอ้โอ้ ดุไปดุไปไม่ใช่ดุธรรมดาดุไปด้วย ก่อน พักก่อนพักก่อน เป็นไปงานที่ไปงานก็สนุกครับเจอไอดอลเจอวง cover เจอฟิตฮอตด้วยครับแล้วก็ไปฝากบทเกมพี่ด้วยเช่นกัน ก็ดีครับได้ไปโปรโมทได้ไปอะไรเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นงานที่สนุกมากจริงๆผมก็จะไปแหละแต่ว่าเหมือนวันนั้นผมป่วยแบบไม่ค่อยสบายก็เลย ไม่ได้ไป อุ้ย หลังกันเองล่ะ ทำไม เอ้ยมันยิงกันอีกแล้วมันยิงกันเองแล้ว เราต้องคราฟ ได้โอกาสละ คราฟของสู้ก่อน คราฟชิลก่อนยังไม่ได้คราฟชิลเลย เอ๊ะหรือมันต้องใช้เหล็กเยอะวะ มันใช้เหล็กแค่เดียวนี่ ลืมโอเค มีชิลละ ไม่แกไม่ยิงกันล่ะ เฮ้ยอย่าเข้ามาโกง อันนี้เขาเรียกว่าโกงไปแล้วอันนี้เขาเรียกว่าโกงไปแล้ว ยังไม่ได้ครับแสดงว่า ค้าขาได้ ทำไมกลายเป็นอย่างนั้นล่ะ แต่ตอนนี้จะตายแล้วครับ เฮ้ย เออ เชี่ยตอนนี้อันตรายมากเพราะเราเหลือครึ่งหัวใจแล้วเราไม่ได้หยิบอาหารมา ลงมาก่อน คือยังไงตอนนี้ขึ้นไปเราก็ตายฮิวเลือดไม่ได้ ยกเว้นว่า เราจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบขั้นเทพ นี่ไงล่ะ เรารู้ว่ากล่องเราอยู่ไหน แต่ตอนเนี้ย ขึ้นไปยังไงมันก็ ไม่นี่แน่นอน มีอะไรจำเป็นต้องเอาอีกไหมคิดก่อน ถ้าเอาต้องเอาแซลมอนไปกิน ตอนนี้คือรอโฟกลับมานะฮะไม่ใช่อะไร เราก็เลยต้องเล่น Minecraft นะฮะอ่ะ ฮิวก่อน นี่เอาแซลมอนกินแซลมอนดีกว่าจะได้ฮิวเยอะๆ ขึ้นไปมันจะได้แบบปึ๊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 บได้เลย พอแบบสูสีไง ตอนนี้น่าจะต้องสู้กับสเกล ก่อนก่อน คือมันไม่เห็นม็อบเนี่ยปกติมันควรจะโชว์ม็อบนะ ทำไม waypoint เรามันไม่โชว์ม็อบวะ ขอดูก่อน ขอดูก่อนนะม็อบ มันไม่มี modpack มันไม่มีมันไม่ลง นะขอดู เราใช้ mod อะไรวะเช็คแป๊บ
เอ๊ะมายังเอ่ย
ตอนนี้ ลิงก์มาลิงก์ Google Meet อะมาแล้วเหลือแค่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาพอดีเลยใช่ไหมโอเค
มาพอดีเลยเพราะนั้น raid ไปเลยดีกว่า
ป่าไปเลยค่ะ raid เลยครับ <chuckles>
ไปดู
นะฮะ เอ๊ะอ๋อนี่คุณนั่งเล่นไหมครับอยู่อันนี้ครับ <chuckles>
ใช่ไม่มีอะไร entertain ละ
อ๋อ
<laughs> คิดไม่ออกแล้วควรคุยอะไรดีก็เลย เล่น Minecraft โชว์แม่งเลยนะครับผมไปดูกัน
โอเค เนื้อหมูไม่สุก
เนื้อหมูไม่สุกเฉย
อ่ะไปฮะ